สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้า ทำขนมปังหน้าหมูนะคะ นี่มีขนมปังฟาร์มเฮาส์นะคะ ค่ะ อันนี้ก็มีหมูค่ะ คุณป้าผสมเกลือพริกไทยกระเทียมรากผักชีนะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสนะคะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ พอทำอะไรผสมเสร็จคุณป้าก็มาทานี่ค่ะ ทาเป็นแผ่นๆนะคะ เนี่ยทาเป็นแผ่นๆ ทาเป็นแผ่นๆนะคะ คุณป้าทาเป็นแผ่นเลยค่ะ เตรียมทอดค่ะ เตรียมจะทอดนะคะ เพราะคุณป้าถ่ายเองก็ต้องทำแบบนี้ เพราะไม่มีไม่มีที่ตั้งกล้องโทรศัพท์นะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำน้ำ น้ำอาจารย์ค่ะ ก็คือมีเกลือ น้ำส้ม น้ำตาลทรายนะคะ ผสมกัน น้ำร้อนนะคะ ต้มน้ำเชื่อมก็ได้หรือมีน้ำเชื่อมอยู่แล้วก็ใส่เกลือน้ำส้มลงไปนะคะ แล้วก็มีแตงกวา หอมแดง แล้วก็พริกชี้ฟ้าซอยแต่ป้าไม่มี คุณป้าก็เลยเอาพริกขี้หนูใส่เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ค่ะ นี่เตรียมทอดนะคะ เดี๋ยวก็จะเอา พอจะทอดก็เอา ไข่โรยหน้าอีกทีนะคะ ในนี้ก็มีนะคะ ผสมในเครื่องมันนี่ก็มี มีมีมีไข่ด้วยนะคะ มีไข่พริกไทย กระเทียม รากผักชี เกลือ แล้วก็ซอสปรุงรสค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวคุณป้าจะไปทอดแล้วนะคะ รอแป๊บนะคะ นี่ค่ะคุณป้ากำลังทอดนะคะ กระทะมันเล็กนะคะป้าทอดทีละแผ่นนี้ก็ทอดแล้วนะคะ นี่ค่ะกำลังทอดต่อนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ กระทะเล็กค่ะ ทอดได้ทีละแผ่น ค่ะ ขนมปังหน้าหมูนะคะ นี่ค่ะทอดเสร็จแล้วหมดแล้วนะคะ นี่คุณป้าทอดเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเตรียมหั่นค่ะแล้วเสิร์ฟเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ น่าทานไหมคะ ทำให้หลานชายนักเรียนออนไลน์ทานค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเตรียมเสิร์ฟค่ะ หั่นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทานได้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะน้ำอาจาดนี่ก็แตงกวานะคะ เตรียมเสิร์ฟนะคะ นี่ก็มี น้ำ น้ำน้ำส้มเกลือน้ำตาลนะคะ เดี๋ยวจะทานก็ ใส่ได้กันได้เลยค่ะ นี่ค่ะขนมปังหน้าหมูของคุณป้าชวนเที่ยวชวนกินนะคะ ทานได้เลยค่ะเพื่อนๆมาชิมกันได้นะคะนี่ค่ะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขนมปังหน้าหมูคุณป้าชวนเที่ยวจะกิน เพราะว่าหลานอยากทานค่ะ ก็เลยทำเอง เรียนออนไลน์อยู่กับบ้านค่ะ สวัสดีนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดนะคะ ไปข้างนอกก็ใส่แมสใส่หน้ากาก กาดอย่าตกนะคะ ขอให้คนทุกคนสุขภาพดีแข็งแรงปลอดภัยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ จากคุณป้าค่ะ